คำเตือนช่องบ้านหวยรวยเบอร์เป็นเพียงผู้นำเสนอข้อมูลตัวเลขเท่านั้น ไม่ส่งเสริมให้นำไปเล่นลอตเตอรี่ผิดกฎหมาย ให้นำไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลและสลากดิจิทัลออนไลน์ของรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช่องบ้านหวย Home Huay ในวันนี้จะนำเสนอคู่มือเลือกซื้อเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัวเจ้แต๋วปกเรียงเบอร์ ข้อมูลงวดประจำวันที่ 2 พฤษภาคม พุทธศักราช 2568 เน้นคัดเฉพาะแชมป์หวยนักเล่นนักเสี่ยงโชคตัวจริงไม่ควรพลาด มาเริ่มกันเลยนะครับ ในหน้านี้ประกอบไปด้วยซองมหาโชว์ ซองทำนายเลขโชคเงินล้าน ซองปู่รวยแนะโชค ซองเจาะเลขเด็ดสนามเซียน ซองเทพบรรดาฤาษีแดง ซองม้าขาว ซองเทพแห่งโชคลาภ ซองแม่นยำชัดเจน ซองเนรมิต ซองราศีธนูอาจารย์สมชาย ซองโพยเลขเด็ด ซองสุดยอดลับบนมอบเฉพาะสมาชิก ซองดวงมันเฮง ซองศิวะมหาโยคี ซองกระหึ่มโชค ซองเซียนหมอดู ซองโชคลาภนกกระตั้ว ซองเลขเด็ดนางงาม ซองโคตรเซียน ซองโชคอำนวย ซองจอมเทียนภูมิน ซองเพชรมรกต ซองนางตะเคียน ซองเลขเด็ดอาจารย์นิรนาม ซองชุดหยุดโลก ซองจอมยุทธเซียน ซองคฤหาสน์สวยหรู ซองแม่สีนวลจันทร์ ซองยุทธกระบี่พลิกเมคา ซองเงินทองนำโชค ซองกูให้มึงรวยยายสั่งมา ซองโพแดงหลักหน่วยล่าง ซองชุดเดียว ซองฉลามบุกนำโชค ซองเลขโชคดีมองอย่างเซียน ซองอาจารย์แสนรวย ซองเจ้าพ่อโซฟาคนทรงเซียน ซองตาต่อตาฟันต่อฟัน ซองเลขเด็ดเก็บเงินแต่งงาน ซองเศรษฐีหมื่นล้านรวยตัวเดียว ซองช้างสามเสียนให้โชคท่านรวยวัดดวงรวยจริงโดยอาจารย์สิทธิเอกประการ สูตรบนและสูตรล่าง ซองแสวงโชคตะลึง โอโห ซองอาจารย์แสนเฮง ซองช้างนำโชค ซองศักดิ์สิทธิ์มหัศจรรย์ ซองตัวเลขทองคำ ซองเจ้าแม่ศรีสิริโชติกำแพงเพชร ซองเพชรนาคา ซองอาจารย์เสน่ห์นิรนาม ซองอาจารย์นาถเอก ซองโชกุนนำโชค ซองเลขสวยงวดนี้ VIP อาจารย์โตชัย ซองมังกรขาว ซอง 199 แรงม้าจอมยุทธพลังม้า ซองอาจารย์ชัยโยรวย ซองคนซื้อโชค ซองอาจารย์รวยไม่เลิก ซองเล็งหวย ซองตำนานหวย ซองเจ็ดก๊กเสียมล้อ ซองเซียนปะทะเซียน ซองปู่จำปาถ้ำภูเก้า ซองจัดให้รวย ซองคู่บ่าวบอกทีเด็ด ซองรวยทั่วประเทศ ซองสูตรลับยอดตัวเลขนักคิด ซองสิงโตทองนำโชค ซองเจ้าแม่ตะเคียน ซองของดีของเด็ด ซองนกพิราบขาว ซองปลาคู่ลอยลำ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาให้รับชมกันอีกในคลิปต่อๆไปนะครับ